ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้าง เปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้งานไม้ไปกับหนุ่มชาวดินนะครับ อ่าหนุ่มชาวดินนะครับอ่าจะมาเฮ็ดคลิปอัปเดตงานนะครับ แล้วก็ ทำคลิปเกี่ยวกับอ่าเทคนิคการใช้อุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับมื้อนี้นะครับแล้ว มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ อ่าคอมเมนต์มาถามว่า หน้างานเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะคือบ่เห็นลงอั่น อ่าอัปเดตเนี่ยนะครับนี่ครับผม อ่าช่วงว่างหนึ่งอ่ะผมติดธุระนะครับผมเอ่อเพิ่งได้มาเฮ็ดต่อนะครับนี่ครับตอนนี้เราขั้นตอนในการอ่า เฮ็ดอ่า หน้าต่างนะครับเนี่ยกำลังทำสีนะครับกำลังทำรองพื้นนะครับทันได้เสร็จนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดราวกันตกนะครับลายล่อหานะครับผมแล้วก็มาใส่อ่า เนี่ยครับราวบันไดนะครับที่เป็น อ่าราวกันราวบันไดล้อหานะครับ งานก็ทันได้เรียบร้อยดีนะครับก็เหลือห่อเสาที่เป็นเหล็กเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้างบนนะครับ นะครับหน้างานข้างบนนะครับอันนี้ก็ตีแล้วเนี่ย อ่าอันนี้ตี ตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับเดี๋ยวเข้ามาข้างในนะครับเราก็ อ่าตีระแนงไปตามแนวจันทันนะครับตามอ่าความเอียงของหลังคานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็จะมีการ อ่าเริ่มทำสีนะครับ ห้องพื้นนะครับ นี่ครับ นะครับสร้างสีมันกำลังห้องพื้นอยู่นะครับ นะครับส่วนที่อยู่ในห้องนะครับนี่จะเป็น อ่าห้องน้ำนะครับ เนี่ย อันนี้ก็หน้าต่างนะครับ เพิ่งทำการติดนะครับในสร้างก็เริ่มติดนะครับสร้างก็เริ่มติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนจะใกล้จะเสร็จนะครับว่าจะเป็นลักษณะใดนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมจะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการ นะครับการใส่เลื่อยวงเดือนนะครับในการทำบานหน้าต่างพวกนี้นะครับ การประยุกต์เลื่อยวงเดือนนะครับนี่คือบานหน้าต่างนะครับมันค่อนข้างจะมี การตัดที่ หลายหลายหม่องนะครับนี่ครับที่เขาตัดสี่สิบห้าเมตรนะครับพวกนี้ครับ จะเป็นการตัด ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็มาเบิ่งวิธีการทำบานหน้าต่างแบบใดนะครับที่เราบ่จำเป็นต้องขีดนะครับ นะครับขีดขีดทุกตำแหน่งนะครับบ่จำเป็นต้องขีดนะครับใส่แบบตัวเดียวในการเป็นแบบแล้วก็ทำการตัดตามแบบนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีทำนะครับ ติดตามได้เลยนะครับ นะครับไอ้ตรงที่เป็นแปะกระดาษกาวไว้อันนี้คือใส่กระจกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมจะใส่กระจกพร้อมนะครับเพราะว่ามันเฮาจะบ่ต้องมา ผ่าตรงนี้นะครับมันจะเฮ็ดให้ไม้เฮาเสียเพราะว่า อ่ามันค่อนข้างจะชิ้นเล็กนะครับถ้าเราผ่านะครับมันจะเฮ็ดให้อะไรวันข้างหน้ามันจะปริมันจะแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นอ่าระหว่างที่เราเราเป็นช่างเองนะครับเราจะประกอบอ่าอยู่หน้างานอยู่แล้วเราก็ไปสั่งกระจกนะครับมาแล้วก็มาใส่นะครับตามขนาดนะครับแล้วเราก็เอากระดาษกาวแปะไว้เพื่อเวลาทำสีนะครับมันจะได้อ่าง่ายขึ้นนะครับมันจะบ่เปื้อนกระจกนะครับ นะครับช่าง กำลังติดบานนะครับนี่ มีแต่ช่างวัยรุ่นทั้งนั้นนะครับบ่มีดอกผู้เฒ่าครับ <laughs> ครับนี่อะไรก็ช่างสีนะครับ ก็สิเฒ่าแหน่แต่ผู้ไทยนะครับ <laughs> ครับ แล้วเรามาเบิ่งนะครับว่าอ่า วิธีการประยุกต์ใช้เลื่อยวงเดือนนะในการประกอบบานนะครับในการตัดบานเฮ็ดแบบใดนะครับผมง่ายๆครับบ่ยากนะครับเครื่องมือก็อ่าบ่ได้มีหยังมากมายนะครับในการทำบานนะครับ นะครับในการอ่าทำคลิปคลิปนี้อาจจะค่อนข้างจะยาวนะครับรายละเอียดอาจจะหลายนะครับอ่าประทานโทษนะครับ เอฟ ซี บางท่านนะครับอาจจะรำคาญนะครับอ่าแต่ผมก็จำเป็นต้องเฮ็ดคลิปมันยาวนะครับเพราะว่าผมต้องลงรายละเอียดอ่าทุกอย่างนะครับเพราะว่าให้เบิ่งแล้วรู้สึกว่าอ่าเข้าใจนะครับหรือว่าเป็นแนวทางเพื่อการอ่าทำงานนะครับผม ขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับผม ครับมาเบิ่งเทคนิคในการอ่าเวลาตัดไม้หลายๆตัวนะครับนะครับ อ่าที่มีจำนวนเยอะนะครับเฮ็ดจั่งใดเราจะบ่ต้องอ่า ขีดทุกตัวนะครับ อันนี้คือไม้สำหรับเฮ็ดบานหน้าต่างนะครับอันนี้มีจำนวนอยู่ประมาณสิบห้าบานนะครับ อ่าถ้าหากเราจะขีดทุกตัวนะครับมันจะเฮ็ดให้เราเสียเวลานะครับเช่นนี่ครับคือการฉีด อ่านะครับฉีดที่เพื่อจะทำการตัดนะครับนี่ครับ ที่เราจะมาร์กไว้ทำการตัดเนี่ยครับ เราต้องขีดทุกตัวทุกตัวนะครับซึ่งมันจะเฮ็ดให้เราเสียเวลานะครับเดี๋ยวหนุ่มชาวดินนะครับจะมีเทคนิคนะครับในการเฮ็ดแบบบ่ต้องขีดนะครับในแบบฉบับ แบบฉบับของหนุ่มชาวดินนะครับ นะครับคือเราอ่า สร้างตัวนำตัดขึ้นมานะครับอันนี้นะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับผมก็มีหลักการแค่ก็เอาไม้ที่มีความสูงนะครับใกล้ส่ำกันกับไม้ที่เราจะเอาเข้าไปในตัดเพื่อการตัดนะครับนี่เช่นเช่นตัวนี้นะครับนี่ครับ นะครับเมื่อได้ปุ๊บนะครับเราก็มาเอาไม้เพื่อให้เป็นแนวนะครับให้เลื่อยขอบเลื่อยแล่นไปตามนี่แหละนะครับให้ได้ฉากกันนะครับกับตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ เพื่อจะได้เวลาตัดเอาไม้รอยตัดจะได้ฉากนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นเลื่อยวงเดือนนะครับ นี่ อันนี้ก็เอียงใบ สี่สิบห้า องศาไว้นะครับผม อ่า โดยการนำไม้นะครับ แผ่นไม้มา อ่า ยึดติดกับฐานนะครับ ฐานเลื่อยนะครับ เพื่อนะครับ อ่า จะให้ฐานเลื่อยเฮาน่ะมีความ อ่า เรียบนะครับ และเป็นแนวที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม อ่า ฐานเลื่อยนะครับ บางตัวนะครับ อาจจะบ่ได้ฉากนะครับ อาจจะบ่เรียบพอนะครับ เมื่อเฮายิงฐานไม้เข้าไปนะครับ มันจะเฮ็ดให้เลื่อยเฮานะครับ อ่า วิ่งไปนะ เห็นบ่ ไม้ ไม้ ไม้นะครับ มันจะลื่นแล้วก็สามารถตัดได้แม่นยำขึ้นนะครับ นี่นะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ หลังจากที่เฮาแต่ง อ่า ตัวนำตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็ทำการวัดตัวเดียวครับ หรือว่าสองตัวนะครับ เพื่อให้เป็นแนวนะครับ นี่ อ่า วัดไว้นะครับ เพื่อการเฮ็ดบานหน้าต่างนะครับ เพราะว่าบานหน้าต่างแต่ละลายการขีดแต่ละตำแหน่งจะบ่เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็แยกประเภทนะครับ อ่า ไม้กองนี้ก็ปาดอยู่ระยะเดียวกันทั้งหมดนะครับ อ่า ไม้กองนี้นะครับก็อีกระยะหนึ่ง อ่า กองตัวนี้ก็อีกระยะหนึ่งนะครับ นะครับ มาเบิ่งข้อดีของมันนะครับ นี่ครับ อ่า แนวการตัดนะครับ จะได้แนวเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นบ่ครับ เนี่ยจะเท่ากันหมดนะครับ โดยที่เราบ่จำเป็นต้องขีดทุกตัวนะครับ ถ้าหากเราบ่เฮ็ดแบบใส่นะครับ เวลาเราตัดนะครับ มันอาจจะบ่ได้ อ่า ตำแหน่งที่เท่ากันทุกตัวนะครับ อ่า นี่นะครับคือข้อดีนะครับผม แต่มาเบิ่งวิธีการ อ่า หลักการการทำงานนะครับผม ครับผม หลักการการทำงานง่ายครับผม ก็แค่เรานำ อ่า ไม้ตัวที่เราจะตัดเอียง สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาเข้ามาในแบบเรานะครับ ซึ่งเราได้ทำการตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ เราก็กำหนดขอบเขตของมันนะครับ นี่ครับ ล็อกไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนแค่เลื่อนมานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการตัดนะครับ นะครับ ให้เลื่อยขอบไม้ตัวนี้นะครับ วิ่งไปตาม แนวที่เราเฮ็ดไว้นะครับ นี่นะครับ ครับ หลังจากที่เราตัดแล้วเห็นบ่มันก็จะเป็นไปนำเส้นแนวเส้นนะครับ นี่คือแผลแรกนะครับ แผลต่อไปครับก็เอียงตัวนี้ได้ปาดเอียงไล่นี่นี่กี่กี่ตัวนะครับ มีตัวนี้กับตรงนี้นะครับ อ่า ตัวต่อมานะครับ จะใส่คือกันครับ โดยการเฮ็ดแบบคือหาระยะห่างนะครับ ของแต่ละเส้นของเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับใส่ตรงนี้แทนนะครับ อ่า อ่า นี่ครับ ครับเราจะได้สองเส้นนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องต้องทำการอ่าตัดถึงสี่มุมนะครับนี่สังเกตเห็นบ่ครับนี่ เราจะตัดให้เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะนี้ทั้งสี่ตัวนะครับ โดยการนะครับหมุนไม้เอานะครับเบิ่งนะครับ เนี่ยครับตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เราจะทำการตัดไปทุกตัวนะครับโดยที่เราบ่ต้องขีดนะครับนี่คือขีดตามแนวเราแล้วนะครับ นะครับเห็นบ่เวลาเราขีดนะครับที่จริงอ่ะมันจะเพี้ยนอยู่นะครับเห็นบ่เพราะว่ารอยตำแหน่งของปากกาที่เราขีดไว้นะครับมันจะบ่ได้นะครับแต่ที่จริงนี่คือตำแหน่งที่เราเฮ็ดไว้นี่คืออ่าตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะครับนี่นี่นี่ครับนี่เพราะว่าการตัดของตัวทุกตัวเนี่ยมันจะได้ทำกันหมดนะครับ ถ้าเราทำการขีดทุกตัวเนี่ยครับมันจะเฮ็ดรอยตัดเราเพี้ยนนะครับ เป็นที่เหตุเป็นเหตุให้อ่าตอนที่เราเข้ามุมกันแล้วมันจะบ่สนิทเท่าที่ควรนะครับอาจจะห่างเกินไปหรืออาจจะแคบเกินไปเข้ายากนะครับอันนี้คือระยะที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ อ่าเราจะทำการตัดทุกตัวนะครับ ครับพอเราตัดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับเราจะทำการผ่าเดือยอ่าตรงปลายสุดเนี่ยครับมันจะเป็นเดือยนะครับ อ่ามาเบิ่งว่าเราจะมีวิธีการผ่าเดือยในจำนวนเยอะๆคือกันนี่นะครับจะเฮ็ดแบบใดนะครับ ครับผมมาเบิ่งนะครับการ อ่านำเลื่อยวงเดือนนะครับมา ติดตั้งนะครับสำหรับไว้สำหรับผ่าเดือยนะครับนี่ครับ ที่เราผ่าแล้วนะครับเราต้องการผ่าเดือยนะครับพวกเอ่อนี่ครับให้เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่านี่นะครับ มาวิธีการตั้งเลื่อยวงเดือนครับเฮ็ดง่ายๆครับผมแค่เอาเลื่อยวงเดือนนะครับผมตัวนี้นะครับอ่ามายึดใส่แผ่นไม้นี่ครับนี่ครับเป็นเป็นแผ่นไม้ก่อนนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับเมื่อยึดแผ่นไม้แล้วเราก็มายึดอ่าใส่กับ อีกไม้อีกแผ่นหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ตั้งรั่วนะครับให้ได้ขนาดที่ต้องการนะครับนี่ครับ อ่าแล้วตัวนี้ก็เป็นขา อ่าไม้อีกตัวหนึ่งไว้สำหรับอ่าเป็นแนวนะครับให้ไม้เราสามารถผ่าได้ฉากนะครับผม นะครับอ่าวิธีการใส่นะครับ เอาไม้ใส่นะครับผมนะฮะใส่ข้างบนก่อนนะครับ แล้วเราก็อ่าใช้แรงมือกดลงมานะครับอ่าสวนทางกับใบเลื่อยนะครับ และอีกแรงหนึ่งนะครับเราก็พยายามดันไม้ให้ชิดขอบอ่าอ่าชิ้นงานนี่ครับให้ชิดกับขอบรั้วนะครับผมทั้งสองแนวนะครับทั้งข้างแนวตัวนี้นะครับอ่ากับแนวตัวนี้นะครับ ที่เราได้ตั้งไว้แล้วนะครับ อ่าไม้เราก็จะได้เอ่อระยะที่ต้องการนะครับในการผ่านะครับผมนะครับอ่าขอพึงระวังนะครับ เวลาจับไม้ตรงนี้นะครับ จับให้มันนะครับผมอย่าพยายามให้ อ่ามือเนี่ยมาชนไม้กับตัวนี้นะครับ มันจะไปสัมผัสกับเลื่อยนะครับ มันจะอันตรายนะครับ แต่ว่าก็ การทำงานทุกอย่างนะครับ ก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับผมนะครับ แต่ว่าก็สิมีแนวไม้ตัวนี้กันไว้อยู่นะครับอ่าบ่ถืกใบเลื่อยแน่นอนนะครับถ้าเรามาเบิ่งหลักการการทำงานกันนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการ ซอยนะครับผ่าเลื่อยนะแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการตัดนะครับ ตัดให้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับหาว่าเบิ่งอุปกรณ์ที่ใช้ตัดนะครับ คือเก่าครับมันก็เป็นเลื่อยวงเดือนนะครับ ยึดใส่แผ่นไม้เฮ็ดขึ้นง่ายๆนะครับผม นะครับ นี่นะครับที่แรกเราก็เอาไม้ ที่หนาที่เท่ากันนะครับเป็นหนาที่เสมอนะครับ ตัวนี้ครับเฮ็ดเป็นฐานซะก่อนนะครับ นะครับ แล้วเราก็เฮ็ดเฮ็ดกระบะนะครับนี่ครับ เฮ็ดกระบะสำหรับในการ ทำการจะทำการตัดนะครับ ตัดไม้นะครับนี่ครับกระบะเลื่อนนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เฮ็ดบ่ยากนะครับ นี่นะครับ ที่แรกก็ยิงฐานไม้เข้าก่อนนะครับ กับตัวเหล็กกับตัววงเดือนเลื่อยวงเดือนซะก่อนนะครับ ชั้นเดียวหรือสองชั้นก็ได้อันนี้อันนี้เป็นฐานเก่านะครับนี่ผมเฮ็ดไว้นะครับ แล้วก็เอาไม้มาแปะอีก อ่าชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงกระบะขึ้นนะครับ โดยใช้ อ่าขอบโดยใช้ไม้นะครับ เป็นตัวบังคับนะครับ ยิงยึดสองฝั่งนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง วิธีการทำงานนะครับ นะครับ โดยเฮ้านะครับอ่า อ่าติดตั้งตัวกันตัวนี้ไว้นะครับสำหรับที่เป็นตัวควบคุมระยะนะครับนี่นะครับ นี่ครับหลังจากที่เราทำการผ่าแล้วนะครับ ตัดส่วนนี้ออกแล้วนะครับเราก็มาเช็คฉากดูนะครับนะค่อนข้างจะได้ฉากนะครับนะครับ ถือว่าได้ฉากดีอยู่นะครับนี่ครับ ฝั่งนี้เราก็มาตัดตรงนี้ครับแล้วตัดไปเรื่อยขึ้นนะครับ ขยับไปเรื่อยขึ้นก็ตัดตรงนี้นะครับ ก็ขยับไปเรื่อยขึ้นนะครับให้ให้ตัวนี้ขาดนะครับตัวนี้ผมอ่าบ่อยากขยับนะเดี๋ยวขยับทีเดียวอันนี้สาธิตให้เห็นนะครับเราต้องปาดรอบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือขั้นตอนในการทำเดือยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะทำการเจาะรูตรงนี้นะครับเจาะรูเสร็จแล้วก็ เราเตอร์นะครับเราเตอร์เรียนเป็นขอบนะครับ แล้วก็เจาะร่องกระจกนะครับ อ่ามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับผมมาเบิ่งขั้นตอนในการเจาะเดือยนะครับนะครับ คือการเราจะเจาะเดือยนะครับ อันนี้ส่วนเป็นส่วนของขอบบานนะครับ เราจะใส่นะครับ ดอกเจาะตรงนะครับ อ่านี่นะครับเป็นดอกเจาะตรงนะครับ ขนาดอ่าสี่หุ่นนะครับ นะครับ สังเกตนะครับเราจะเอาเครื่องรับนะครับ รับให้มันอ่า อ่าส่วนปลาย ของดอกเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ให้มีอ่าลักษณะค่อนข้างจะแหลมนะครับ เหตุผลนะครับ อ่าเข้าไว้สำหรับในการเจาะนะครับ ในการเจาะนะครับเราจำเป็นต้องเฮ็ดให้ปลายมันแหลมเข้าไว้นะครับ ผมเวลาเรากดดอกเราเตอร์ลงไปนะครับ กดดอกเราเตอร์ลงไปในในเนื้อไม้นะครับ นะครับเนื้อไม้ตัวนี้นะครับ มันจะเฮ็ดให้เจาะได้ง่ายขึ้นนะครับ ผม อ่ามาเบิ่งวิธีการทำนะครับ วิธีการใส่นะครับเราจะใช้วิธีการกดลงไปนะครับ กดลงไปเรื่อยๆนะครับ กด อ่าต่อๆกันไปเรื่อยๆจังซี่นะครับ อ่าบ่บ่แนะนำให้เรากดลงไปแล้วเราลากยาวเลยครับว่าอ่ามันจะเฮ็ดให้ดอกเราหักได้นะครับ เพราะว่าเรากินเยอะเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะใช้วิธีการกดลงไปนะครับ อ่า นี่ครับ หลังจากที่เราทำการเจาะแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือเทคนิคในการเจาะบานนะครับเราจะบ่ อ่า จุ่มดอกเราเตอร์แล้วก็ลากยาวนะครับบ่ได้จุ่มแล้วก็ลากยาวนะครับเราใส่การซับลงตรงๆนะครับ ขยับไปเรื่อยนะครับผม นะครับ หลังจากที่เราทำการอ่าเจาะแล้วนะครับ เจาะร่องนะครับนะครับ อ่าเซาะที่ส่วนที่เป็นรูเดือยแล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะทำการเอาดอก กงจักรนะครับเซาะร่องกระจกนะครับ หรือว่าเซาะร่องไว้สำหรับใส่ลูกฟักนะครับผม อ่านี่นะครับ อ่ามาเบิ่งดอกนะครับ เป็นดอกแบบใดนะครับ นี่นะครับ เป็นดอกกงจักรธรรมดานะครับ นี่นะครับ เป็นดอกกงจักรธรรมดาครับผม อ่าสามก้านนะครับ ขนาดอยู่ที่หกมิลนะครับ ตัวนี้นะครับผม สำหรับอ่าเซาะร่องนะครับ หลังจากที่เราเซาะร่องกระจกแล้วนะครับ เราก็ทำการอ่าวิ่งไล่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไล่ อ่า ลบอ่าเราเตอร์นะครับ อ่าทำทำขอบนะครับไล่ขอบนะครับ จะเป็นไล่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ดอกไล่ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นชัดป่ะครับนี่ อ่านี่ครับ อันนี้เป็นดอกสองก้านนะครับ นี่นะครับ ดอกเมื่อกี้นะครับ ถ้าวิ่งแล้วมันจะไล่ประมาณนี้นะครับนะครับ มันจะเป็นไล่ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่ใกล้จะเป็นรูปร่างของบานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการแลนนะครับ แลนบ่ยากครับผม เห็นนะครับ อ่า ตัวเอียงสี่สิบห้านะครับ อ่า มันจะความลึกอยู่เท่าไหร่นะครับ ลึกเท่ากับดอกเราเตอร์นะครับ นะครับ ที่เราจะมาใส่เนี่ยครับเห็นบ่พอลาวิ่งไล่แล้วครับ มันจะเห็นเป็นสันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วเราก็จะเซาะตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับเซาะแล้วนะครับ แล้วเวลาเรามาประกอบนะครับ นะครับ ลายเราเตอร์นะครับ มันจะเชื่อมกันพอดีนะครับเห็นบ่ครับ มันจะเชื่อมกันพอดี อ่าครับ นี่นี่คือ ความลึกของเอียงสี่สิบห้าประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่คือขั้นตอนในการแล่นร่องกระจกเลยนะครับนี่แล่นร่องลูกฟักแล้วครับเหลือ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่องชาวดินนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ จะได้มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับงานไม้นะครับ มานำเสนอนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับที่มีความสนใจงานไม้นะครับ มาให้มาเบิ่งเป็นกำลังใจให้ให้กับหนุ่มชาวดินนะครับ ติดตามเบิ่งไปเรื่อยนะครับ ว่า สุดท้ายแล้วบ้านหลังนี้นะครับ จบออกมานะครับ จบแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบใดนะครับ อีกบ่โดนครับผมนะครับ อีกบ่โดนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ